กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเนโคมนะครับผมก็วันนี้ก็มาอยู่กับแอปหาเงินออนไลน์อีกแล้วนะผมที่ชื่อว่า CALA นะครับผมเป็นแอปหาเงินออนไลน์สไตล์เนโคมก็คือแอปตัวนี้นะครับจะเป็นแอปหาเงินออนไลน์สำหรับสายฟรีนะครับสายฟรีทำได้ถอนได้นะครับผมถอนเข้าบัญชีธนาคาร True Money Wallet ได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันนะครับ ก็ให้คุณนะครับทำการกรอกรายละเอียดตามนี้นะครับถ้าใครไม่มีลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งแปะไว้ให้แล้วกันนะครับช่องแรกนะครับเขาจะให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับช่องที่สองให้ตั้งเป็นรหัสผ่านช่องที่สามเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งรหัสเชิญตรงนี้นะครับถ้าใครที่กดผ่านของผมมานะครับไม่จำเป็นต้องกรอกนะครับผมก็ให้เราทำการกรอกรายละเอียดให้เสร็จนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าลงทะเบียนทันทีนะครับสำหรับใครนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับผมถ้ามันไม่เด้งหน้าเข้าสู่ระบบ ให้เราทำการใส่เบอร์แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมขอทำการใส่และเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมเมื่อเข้าสู่ระบบมานะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นบัญชีผู้ใช้ใหม่นะครับที่สมัครผ่านของผมมานะครับจะได้รับ robot ฟรีหนึ่งตัวนะครับผมก็คือเราจะได้ประมาณสี่บาทนะครับวิธีการทำก็ง่ายๆมากครับผมให้คุณนะครับกดเข้าไปที่คำว่าหน้าแรกนะครับหรือว่าที่เป็นรูปบ้านตรงเมนูข้างล่างนะครับจะมีอยู่นะครับเรากดเข้าไปทีนึงครับผม ปึ๊บ มันจะเขียนว่าเริ่มการลงทุนครั้งแรกตรงนี้นะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับเมื่อทำการสมัครเสร็จนะครับก็ให้กดมาตรงนี้นะครับนี่ เขาบอกว่าแน่ใจจะซื้อเรากดใช่ไปครับอันนี้อันนี้ซื้อฟรีนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งซื้อไปเมื่อวานเลยยังซื้อไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็มีอยู่ สี่จุดห้า บาทนะครับสำหรับใครที่สมัครใหม่จะได้ สี่จุดห้า บาทนะครับผม โอเคนะครับนี่คือหลักการง่ายๆเลยสำหรับสายฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าระบบกันก่อนนะครับให้เรากดเข้าไปที่เป็นรูปหน้าคนนะครับไปทีนึงครับผม สำหรับใครนะครับที่ต้องการตั้งการถอนนะครับให้เรากดเข้าไปที่ว่าบัตรธนาคารนะครับของฉัน ทีนึงครับผมตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำการกรอก เลขธนาคารของเรานะครับเราก็ทำการกรอกไว้เดี๋ยวผมขอลบก่อน วิธีการถอนเงินนะครับเรากดไปที่แรกนะครับเขาจะมีให้เลือกนะครับเรากดไปทีนึงครับผมเป็น กระเป๋าเงินดิจิตอล ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าเป็นกระเป๋า e-wallet หรือว่าเป็นหรือว่าเป็นธนาคารอันที่สามจะเป็นธนาคารนะครับ สำหรับใครที่มันแปลไม่ได้ครับก็แนะนำให้เล่นใน Google Chrome นะครับผมแล้วก็ทำการกรอกรายละเอียดไปนะครับอันนี้กรอกชื่อในธนาคารเราหมายเลขบัตร แล้วก็ชื่อธนาคารนะครับก็กรอกให้เรียบร้อยพยายามกรอกห้ามผิดพลาดนะครับถ้าผิดพลาดขึ้นมาเงินจะถอนไม่เข้านะครับผมนี่คือสำหรับการตั้งค่าการถอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูการเชิญเพื่อนกันบ้างนะครับผมการเชิญเพื่อนนะครับ ให้เรานะครับผมเข้าไปที่เมนูข้างล่างจะมีรูป หลายๆคนนะครับผมอันนี้มันไม่มีบอกกดเข้าไปทีนึงครับผม ตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าเมนูของการเชิญเชิญเพื่อนนะครับผมจะมีระดับบอกนะครับว่าเพื่อนเป็น วี พี อะไรนะครับตอนนี้ผมเพิ่งสมัครมานะครับเลยยังไม่มีอะไรเดี๋ยวข้ามนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะเชิญเพื่อนนะครับผมให้เรานะครับ เข้าไปที่หน้าแรกก่อน ปึ๊บแต่ผมจะสอนซื้อก่อนแล้วกัน สำหรับสายลงทุนนะครับ มันจะมีหุ่นยนต์ชื่อโนหนึ่งถึงโนห้าหรือมีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราซื้อนะครับ เราจะได้กำไรรายวันนะผมวิธีการซื้อนั้นก็ง่ายๆมาผมให้คุณทำการเติมเงินเข้ามาก่อนนะครับ การเติมเงินนะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะผมจะมีคำว่าเติมเงินเรากดไปทีนึงครับผม ตรงนี้นะครับจะเติมขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ได้รายได้ต่อวันนะครับ หนึ่งพัน บาท รายได้ต่อวันก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมเราก็ทำการติ๊ก หนึ่งพัน บาทไป เราจะเลือกเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอลหรือว่าเป็นธนาคารออนไลน์ก็ได้ใช้ได้สองอย่างเลยนะครับ ใครสะดวกไปไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับผม อันนี้สำหรับสายลงทุนนะครับผม รายได้จะอยู่ที่นะครับนี่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ อันแรกราคาหกสิบบาทนะครับผมหุ่นยนต์ตัวแรกราคาหกสิบบาทนะครับ หรือว่าก็คือได้ได้กำไรวันละหกสิบบาทนะครับ เมื่อครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ เราจะได้เงินต้นแล้วก็กำไรก็คือเอาหกสิบนะครับ ไปคูณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมก็ นั่นแหละครับผม หนึ่งพัน แล้วก็ได้คืนอยู่แล้วครับ แล้วก็กำไรของเรานะครับ ตัวที่สองนะครับผม ก็จะซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ สามพัน นะครับ อันนี้สำหรับสายลงทุนนะครับ ใครสายฟรีก็ทำแบบที่ผมบอกได้นะครับผม สายลงทุนก็การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นศึกษาให้ดีก่อนจะลงทุนนะครับฟังผมอธิบายไปอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ หรือถ้าใครไม่ถนัดเรื่องการลงทุนนะครับ ก็มาดูที่ แบ่งปันคำเชิญครับผมตรงนี้กดเข้าไปครับผม อันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับผมรหัสเชิญ คิว อาร์ Code แล้วก็เป็นลิงก์นะครับ อันนี้สำหรับใครที่สะดวกแบบไหนก็เชิญเพื่อนได้ตามสบายใจนะครับผมนี่คือการเชิญเพื่อนนะครับ การเชิญเพื่อนก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนเช่นกันนะเมื่อเพื่อนทำการเติมเงิน หรือว่าทำการซื้อหุ่นยนต์นะครับผมก็ได้เหมือนกันนะ นี่ประมาณนี้ครับ ส่วนพันธมิตรที่เขาร่วมมือด้วยนะก็จะมี อะไรอ่ะมี Binance ด้วยนะครับผมนี่ไหมกระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับเลย ประมาณนี้ครับผม โอเค ใครที่เคยศึกษาเรื่องเหรียญพวกนี้ก็จะรู้ดีนะครับ การซื้อหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สายฟรีก็เล่นได้ สายลงทุนก็เล่นฟรีนะครับ ลงทุนก็เติมนะครับ แต่ว่าลงทุนจะได้เปรียบหน่อยนะครับ ตรงที่เขาได้กำไรรายวันนะครับผม ได้กำไรตกวันละหกสิบบาทนะครับสำหรับสายที่ลง หนึ่งพัน บาทไปนะครับหกสิบ บาทหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ลองเอาไปคูณดูครับผม ก็น่าจะได้เอาเรื่องอยู่ครับตอนนี้ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Necrom นะครับเพราะตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อแล้วจาก Necrom V สองเป็น Necrom นะเพราะผมจะเอานี้เป็นช่อง Necrom หลักๆของผมเลย ก็ไงอย่าลืมกดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงนี้กัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม